สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงชาวราศีมีนหรือลัคนามีนแล้วค่ะ ราศีสุดท้ายแล้วนะคะ มาดูกันนะคะว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนในช่วงเดือนตุลาคมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาดามขออนุญาต ชาวราศีมีนหรือลัคนามีนทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกมาว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนในช่วงเดือนตุลาคมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไพ่ใบแรกได้ไพ่ The Sun The Sun ก็บอกว่า ชาวราศีมีนนะเป็นช่วงจังหวะที่คุณ มีเรื่องของการเดินทางอยู่บ่อยๆอาจจะมีเกณฑ์ของการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่มันท้าทาย ความสามารถขออภัยนะคะพูดเยอะแล้วลมมันตีขึ้น อาจจะเป็นการที่เรียกว่า บางคนมีโครงการใหม่ๆที่คิดจะทำ เป็นโครงการที่ท้าทายความสามารถคุณหรือบางคนอาจที่จะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าท่องเที่ยวบางคนเกษียณละฉันอยากท่องเที่ยวฉันอยากจะไปนู่นไปนี่ช่วงนี้เป็นช่วงที่อยู่ไม่ค่อยติดที่มีเรื่องเดินทางอยู่ตลอดเวลานะคะในช่วงเดือนตุลาคมนี้หรือบางคนก็อาจที่จะ วุ่นวายอยู่กับเรื่องลูกๆหลานๆหรือบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่า ทำอะไรอะ ศึกษาเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมเป็นการศึกษาเรียนรู้อะไรใหม่ๆที่จะเข้ามาเป็นการเรียนรู้ในสิ่งที่ ยังไม่เคยเรียนมาก่อนยังไม่เคยรู้มาก่อนเป็นอะไรที่มันท้าทายความสามารถดีหรือบางคนชาวราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะมีลูกมีเกณฑ์ที่จะมีหลานบางคนมีลูกแล้วลูกโตหมดแล้วไม่มีแล้วลูกคุณอาจจะได้หลานนะคะในช่วงเดือนตุลาคมนี้ตำแหน่งต่อมา กระดุมพระมันรายรับรายจ่ายเขาบอกว่ารายรับเนี่ยจริงๆแล้วมาจากความกระตือรือร้นของคุณนะ ทั้งรายรับและรายจ่ายเนี่ยมันเข้ามาพอๆกัน มีรายรับเข้ามาดีแต่รายจ่ายก็ออกไปสวยเลยทีเดียวหมดไปกับการเดินทางหมดไปกับเรื่องงานต่างๆบางคนหมดไปกับเรื่องการลงทุนบางคนหมดไปกับเรื่องการที่อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าการทำธุรกิจมันก็อาจที่จะต้อง มีการพบปะสังสรรค์มีการ ไปเลี้ยงลูกค้าประมาณนี้แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังสำหรับชาวราศีมีนหรือลัคนามีนเกี่ยวกับเรื่องการเงินนั่นก็คือเพื่อนฝูงพี่น้องคนที่สนิทสนิทด้วยเนี่ยอย่าไปไว้วางใจเรื่องเงินนะตอนที่ยังไม่ให้ยืมเขาอาจจะยังเป็นมิตรกับเราอยู่เมื่อไหร่ที่เราให้ยืมไปแล้วเนี่ยพอเราไปทวงปุ๊บเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่างกไปได้มีมากกว่าเราแค่เนี้ย รอไปก่อนไม่ได้หรือไงเขาอาจจะไปยุคนนู้นยุคนนี้ไปใส่สีตีไข่ว่าคุณเป็นคนงกว่าคุณเป็นคนไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้ทำให้คุณมีศัตรูเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปให้ยืมซะดีกว่าสบายใจ ไพ่ใบต่อมาตำแหน่งสหัชชะ เพื่อนฝูงพี่น้องเพื่อนฝูงพี่น้องเนี่ยอาจจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้กับชาวราศีมีนได้นะอาจจะเป็นน้องคนที่ถัดจากคุณลงไปอาจจะเป็นเพื่อนฝูงที่สนิทไม่ใช่คนที่เห็นกันผิวเผินนะไม่ใช่ต้องเป็นเพื่อนฝูงที่สนิทพูดคุยกันอาจจะทำเรื่องเดือดร้อนให้กับตัวคุณทำให้คุณต้องอาจมีเกณฑ์ของการอพยพโยกย้ายต่างๆนานาเกิดขึ้นได้ในช่วงของเดือน ตุลาคมนี้นะคะ ทีนี้มาดูในตำแหน่งพันธุ โอ้ได้10เหรียญความสัมพันธ์ในครอบครัวพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน เป็นอย่างไรความสัมพันธ์ในครอบครัวสำหรับชาวราศีมีนได้ไพ่10เหรียญไพ่10เหรียญบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของคนในครอบครัวเป็นช่วงที่จริงๆแล้วคุณเป็นคนรักครอบครัวไงตัวเองจะลำบากหรือตัวเองจะมีหรือไม่มีเนี่ยจะไม่บอกให้คนในครอบครัวรู้ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราเราเคยให้เดือนละเท่าไหร่เราก็จะให้อยู่เท่านั้นให้อยู่แบบนั้นนะคะถ้าคนที่มีลูกก็อาจที่จะเพิ่มเติมตรงมีลูกแต่ถ้าคนที่ไม่มีลูกคุณก็อาจจะให้ตายตัวอยู่แค่นั้นเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ในครอบครัวก็จัดว่าดีอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรบูชานะควรเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในน้ำแล้วก็ไหว้พระพิฆเนศด้วยนะคะไหว้พระพิฆเนศไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในน้ำอย่างเช่นพระแม่ธรณีบิดมวยผม หรือไม่ก็ บูชานะพญานาคนะคะนึกไม่ออกมันติดที่ปากอ่ะมันจะพูดแบบปากพูดแต่มันออกเสียงไม่ออกมา ตำแหน่งต่อมาปุตตะนะคะปุตตะโครงการใหม่ๆโอ้ได้ราชาเหรียญเชียว ราชาเหรียญเชียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่า ชาวราศีมีนหรือลัคนามีนใครที่มีโครงการใหม่ๆใครที่ทำงานประจำใครที่ทำงานราชการเจ้านายหัวหน้างานพูดถึงเรื่องโครงการใหม่ๆกับคุณ คุณมีโอกาสที่จะได้ทำในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำจากการทำธุรกิจตัวใหม่ เรียกว่ามีความมั่นคงขึ้นเลยทีเดียวทีนี้ในตำแหน่งนี้มามองเรื่องแฟนความรักสำหรับคนมีคู่ได้ไพ่9ถ้วยแฟนคุณเป็นคนมีเสน่ห์หรือคนที่คุณคุยด้วยเป็นคนมีเสน่ห์ดังนั้นถ้าเกิดว่าเขารำคาญเขาอยากจะเลิกไม่รู้จะทำไงคุณเป็นคนสามารถตัดเลิกให้กับเขาได้นะคะ สามารถที่จะตัดให้เขาเลิกกันได้ พูดอะไรเนี่ยขออภัยนะคะ สำหรับ ขออภัยนะคะถ้าพูดอะไร เพี้ยนๆไปบ้าง ต้องถ้าใครดูคลิปมาดามจะรู้ว่ามาดามกินยามาดามนอนไม่ค่อยหลับ กินยานอนหลับไม่ใช่ยานอนหลับ มันยาอะไรนะ มันไปกระตุ้นเคมีบางอย่างในสมองอะให้มันหลั่งออกมาเพื่อให้หลับ แต่มันกว่าจะหลั่งออกมาให้หลับเนี่ย คือ มันไม่หลับไงแล้วมันจะมาหลับเอาตอนจะสว่างตอนเราจะทำงานแล้วมันก็จะสโลสเลทั้งวี่ทั้งวันแบบเนี้ยแล้วเดี๋ยวพอถึงกลางคืนฉันก็นอนไม่หลับอีกแล้วเป็นอย่างเงี้ยกินมาเป็น เนี่ยเริ่มกลับมากินใหม่เพราะว่าตอนนั้นก็โอ้ยทำงานไม่ได้เลยเดี๋ยวหลับเดี๋ยวหลับจะพูดอะไรก็เดี๋ยวก็หลับอย่างเงี้ยเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดพูดอะไรผิดอะไรเพี้ยนต้องขออภัยเรื่องงานสำหรับอาชีพ งานอิสระ งาน อาชีพอิสระหรือฟรีแลนซ์ต่างๆหรือแม้กระทั่งใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวในช่วงนี้ถ้าอยากจะมีงานพิเศษทำหรือมีโครงการใหม่ๆทำลงมือทำเลยมันจะเสริมเรื่องรายได้ของคุณทำให้ได้เงินอาชีพอิสระของคุณหรืองานจ็อบพิเศษของคุณเนี่ยสร้างรายได้ได้ดีกว่างานประจำอีกด้วยนะเพราะฉะนั้นนะชาวราศีกุมหรือลัคนากุมใครที่คิดจะลงมือทำทำได้เลยแต่สิ่งหนึ่งที่เตือนต้องเตือนอย่าเพิ่งเริ่มอย่าเพิ่งเริ่มอะไรที่มันใหญ่ๆนะเพราะมันมีการที่จะต้องลงทุนใหญ่อยู่ดังนั้นนะต้องเบรกตัวเองเดี๋ยวมันจะทำให้คุณชักหน้าไม่ถึงหลังเกิดขึ้นได้ ความรักสำหรับคนโสดในที่นี้เขาบอกว่าจะเจอคนดูดีมีฐานะสามารถที่จะเข้ามาดูแลและ support ชีวิตคุณได้แต่เป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณค่อนข้างเยอะนะสำหรับถ้าคุณยังเป็นวัยรุ่นวัยทำงานอยากมีคู่คุณจะต้องได้คนที่อายุแก่กว่าเกิน5ปีนะคะต้องเกิน5ปี10ปีได้ยิ่งดีเลยเขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่จะมีความเข้าใจคุณมากยิ่งขึ้นสามารถ spoil ให้คุณนะสุขสบายได้ ตำแหน่งต่อมาอริอุปสรรคติดขัดการขัดแย้งต่างๆหรือแม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวรการถูกแทงข้างหลังจะมีเกิดขึ้นไหมได้ไพ่เด็กถ้วยไม่มียังไม่มีในช่วงนี้ ก็ต้องบอกว่าเพื่อนเพื่อนร่วมงานนะคะเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานเจ้านายหัวหน้างานเขามองว่าคุณมีนิสัยเหมือนเด็กทำอะไรแล้วดูน่ารักอ่อนน้อมถ่อมตนมันจึงทำให้ไม่มีอุปสรรคติดขัดใดๆส่วน บางคนก็จะมองว่า ดูเป็นเด็กเกินไปไม่มีพิษไม่มีภัยประมาณนี้ ส่วนเรื่องการที่จะถูกแทงข้างหลังไม่มีถูกแทงข้างหลังส่วนว่าถ้าจะถามถึงว่ามีเจ้ากรรมนายเวรไหมถ้าเกิดว่า เรา เขาเรียกว่าเรามีความรับผิดชอบอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราจะต้องรับผิดชอบหนักๆถ้ามีเจ้ากรรมนายเวรเราก็อาจที่จะต้องแย่อะไรประมาณนี้มันก็เลยดูว่ามีเจ้ากรรมนายเวรไหมมีเหมือนกันต้องบอกเลยว่ามีเหมือนกันด้วยตัวคุณเองเนี่ยต้องให้ระมัดระวังคำว่าการที่จะเจอเจ้ากรรมนายเวรเพราะความที่เรามีนิสัยเหมือนเด็กมากเกินไปมันจึงจะทำให้คุณถูกหลอกได้ ถูกหลอกในที่นี้มันก็อาจจะทำให้คุณเสียเงินเสียทองเกิดขึ้นได้มันก็เลยกลายเป็นแก้เคล็ด ดวงไปแต่ว่าเราเสียเงินเสียทองไงเพราะฉะนั้นทางที่ดีแล้วเนี่ย จะทำอะไรก็ตาม ความเป็นเด็กมีได้ทำตัวน่ารักสดใสร่าเริงทำได้แต่ต้องมีความเป็นผู้ใหญ่อยู่ในตัวด้วยต้องคิดต้องตัดสินใจให้รอบคอบต้องรู้จักสังเกตดูทิศทางของคนว่าคนคนนี้เข้ามาดีกับเราจริงหรือเปล่าหรือคนคนนี้เข้ามารักเราจะจริงหรือเปล่านะคะมันจะมีเซนส์บางอย่างบอกให้คุณได้รับรู้ได้ตำแหน่งต่อมาปัตตนิ ได้อัศวินดาบอัศวินดาบช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะ รู้สึกจะบ้างานด้วยกันทั้งคู่แต่ถามว่าถ้าเจอหน้ากันหรือว่าเสาร์อาทิตย์เจอกันทีนึงหรือจันทร์ถึง ตั้งแต่วันศุกร์ถึงวันอาทิตย์สิเนาะมันก็อาจที่จะเขาเรียกว่าหาเวลาว่างอยู่กับครอบครัวบ้าง อย่าเอาแต่บ้างานคุณก็จะดูบ้างานมากเกินไปส่วนเจ้านายหัวหน้างานเขามองว่าคุณเป็นคนขยันเป็นคนกระตือรือร้นแต่ว่าเรื่องผลักดันเขายังนะเขาขอดูผลงานก่อนนะคะว่าเอ้ยไม่ใช่ว่าเก่งแต่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าออกไปข้างนอกแต่ข้างนอกไปทำอะไรบ้างเราก็ไม่รู้ ดังนั้นน่ะ ชาวราศีกุมหรือลัคนากุมจะทำอะไรสร้างความชัดเจน โดยเฉพาะการที่เรียกว่าถ้าเราไม่มีเวลากับครอบครัวถามว่าคู่ครองของเราเขาจะเดือดร้อนไหมไม่เดือดร้อนนะเขาก็บ้างานเหมือนกันศัตรูเปิดเผยมีไหมศัตรูเปิดเผยในที่เนี้ย มีแต่ทำอะไรเราไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำอะไรเรามาเนี่ยมันก็เหมือนกับตาต่อตาฟันต่อฟันมันก็เลยทำให้ศัตรูเปิดเผยยังทำอะไรคุณไม่ได้นะคะในช่วงนี้ตำแหน่งต่อมาสุภะได้9ถ้วย เพราะฉะนั้นเรามาดูถึง ไม่ใช่สุภะสิตำแหน่งมรณะนะคะตำแหน่งมรณะได้9ถ้วยการพัดพรากสูญเสียเจ็บป่วยจากลาหรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุ วัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่แต่วัยที่ถ้าผู้หญิง40อัพถ้าผู้ชาย50อัพ ก็จะเริ่มเป็นต่อมลูกหมากบวมโตฉี่ติดขัดบางคนไม่ได้เป็นต่อมลูกหมากบวมโตแต่ดันเป็นนิ่วในถุงน้ำดีบ้างนิ่วที่ทางเดินปัสสาวะบ้าง มันก็จะทำให้ สุขภาพเรายิ่งย่ำแย่อยู่นะมันก็จะทำให้ถ้าเกิดว่าช่วง40อัพ50อัพผู้หญิง40อัพเนี่ยมันก็จะทำให้สุขภาพย่ำแย่จะมีโรคแทรกซ้อนได้ แต่ทีนี้เขาบอกว่า ชาวราศีมีนหรือลัคนามีน ถ้าจะถามถึงดวงของตัวคุณเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพในช่วงนี้จัดว่าแข็งแรง ต่อให้ไปตรวจเจอว่ามีโรคประจำตัวอยู่นะ คุณก็อาจจะกินยาแล้วสามารถที่จะกดมันได้ทำให้สุขภาพคุณน่ะดูเกี่ยวกับเรื่องต้องบอกก่อนผู้หญิง 40 อัพระวังเรื่องฮอร์โมนจะแปรปรวนจะก้าวเข้าสู่วัยทอง เพราะฉะนั้นน่ะคุณสามารถไปปรึกษาหมอเกี่ยวกับเรื่องวัยทอง เพื่อกินยาปรับฮอร์โมนได้ ส่วนผู้ชายระวังเรื่องต่อมลูกหมากบวมโต เป็นนิ่วในถุงน้ำดี เกี่ยวกับระบบน้ำในร่างกาย เกี่ยวกับระบบน้ำเหลืองในร่างกาย ที่ยังไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นักนะคะ อุบัติเหตุไม่มีนะ ตำแหน่งต่อมา สุภะเกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้ไพ่7ไม้เท้า ขออภัยค่ะ ได้ไพ่7ไม้เท้าในที่นี้เขาบอกว่า การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าเกียรติยศชื่อเสียงของชาว ราศีมีนในช่วงเดือนมีนาคม ถ้าใครที่ทำงานประจำใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว แล้ว บางทีเราอาจจะไปพูดไปคุยให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ ช่วยผลักดันหนูด้วยช่วยดันหนูให้ได้ขึ้นไปสู่ตำแหน่งนี้หน่อย มันจะได้ มีคนรู้จักเรามากยิ่งขึ้น ในช่วงนี้เขาบอกว่าต่อให้เขาดันให้คุณได้ขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งที่ทัดเทียมกับคนอื่น คุณก็รับไม่ได้ เพราะคุณชินกับอาชีพอิสระ สิ่งที่จะรับได้ก็คือคุณจะต้องปรับตัวให้เข้ากับ สิ่งแวดล้อมต่างๆ แล้วก็ต้องประจบเจ้านายเป็น มันถึงจะมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ แต่ก็ต้องดูด้วยนะว่าเจ้านายคนไหนที่เส้นใหญ่กว่ากัน ตำแหน่งต่อมาการงาน การงานได้ Strength ในที่นี้เขาบอกว่างานยังมีงานยังมีอยู่นะ งานก็จัดว่าดีพอสมควร ถ้าอยากจะให้ งานดีมากยิ่งขึ้น คุณต้องลงไปคลุกคลีทำด้วยตัวเอง ต้องยอมเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงต้องเป็นผู้หญิงนะที่ลงไปคลุกคลีทำด้วยตัวเอง แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็บอกดวงนี้นารีอุปถัมภ์ เขาอาจจะอุปถัมภ์คุณแม้กระทั่งเรื่องด้านหน้าที่การงานด้วย เพราะฉะนั้นชาวราศี มีนหรือลัคนามีนช่วงเดือนตุลาคมนี้ต้องเหนื่อยมากหน่อย เพื่อโปรโมตตัวเองให้คนรู้ว่าเรามีความกระตือรือร้นมากพอ ตำแหน่งต่อมา ลาภะโชคลาภ ได้5ไม้เท้าโชคลาภไม่มีนะคะโชคลาภไม่มีโชคลาภไม่มีเอาเลยสำหรับชาวราศีมีนหรือลัคนามีนไม่ควรเสี่ยงโชค ถ้าโชคลาภจะมีน่าจะเป็นเรื่องงานมากกว่า มาดูในตำแหน่งต่อมาตำแหน่งวินาศ ตำแหน่งวินาศได้ไพ่7ไม้เท้า ศัตรูเปิดเผยมีไหมศัตรูเปิดเผยมีถามว่าทำอะไรคุณได้ไหมจริงๆเขาทำอะไรคุณได้นะเพราะเขาเป็นคนที่มีค่อนข้างมีพวกพ้องเยอะ ที่เขาทำได้นี่อาจจะเป็นอะไรที่ว่าคุณคิดว่าคุณมี backup ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยเขาให้คอยให้การสนับสนุนเราแต่เอาจริงๆแล้วเขาไม่ได้สนับสนุนเรานะสำหรับการที่ ใครที่ทำงานประจำแล้วคิดว่าตัวเองมี backup คอยหนุนหลังเขาไม่มาเป็น backup ให้ใครทั้งนั้น เพราะฉะนั้นนะ backup ที่จะหนุนหลังคุณก็ไม่ได้สามารถช่วยเหลืออะไรคุณได้คนที่คุณหวังพึ่งพาก็ยังไม่สามารถช่วยเหลืออะไรคุณได้ สิ่งที่ทุกข์ใจ คุณมีทุกข์ใจเรื่องอนาคตของตัวเองว่าจะไปยังไงว่าจะไปในทิศทางไหนมาดามบอกได้เลยว่า อนาคตของชาวราศีกุม จัดว่าดีนะคะจัดว่าดี ยิ่งแก่ยิ่งสบายที่ทำไมถึงพูดว่ายิ่งแก่ยิ่งสบายเพราะว่า ในไพ่บอกถึงการที่เรียกว่าถึงแม้จะเป็นก้าวไม้เท้าแต่คุณเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีพูดเก่งคุยเก่ง จึงทำให้เป็นที่ชื่นชอบแก่ชาวต่างชาติ ขออภัยค่ะจึงทำให้ ไม่ใช่ที่ชื่นชอบต้องขออภัยพูดอะไรรวนไปหมดแล้วเนี่ย สำหรับ ศัตรูเปิดเผยศัตรูลับๆศัตรูลับๆมีแล้วก็มีพวกพ้องเยอะนะคะ คุณอย่าไปคิดว่าคุณมีคนมี backup คอยหนุนนะเขาช่วยอะไรคุณได้แค่นิดนิดหน่อยหน่อยถ้าช่วยแล้วเขาต้องเดือดร้อนด้วยเขาไม่ช่วยบอกก่อนเลยส่วนสำหรับเรื่องคดีความ ใครที่มีคดีความ ยังไม่ชนะนะ ต้องเตรียมเอกสารอีกเยอะเขาอาจจะร้องขอเอกสารนู่นนี่นั่นเพื่อเอามายันว่าคุณถูกหรือคุณผิดหรือว่าการที่บางทีคุณก็อาจที่จะต้องหาเอกสารหาหลักฐานอะไรเพิ่มเติมเพื่อที่จะเอาชนะคดีแล้วมันไม่ได้ศาลเดียวจบต้องบอกก่อนเลยถ้ามันมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นมันไม่ได้ศาลเดียวจบส่วนปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความทุกข์ใจของชาวราศีมีนคุณมีปัญหาเยอะแยะมากมายหลายเรื่องปล่อยวางมันไปบ้างเถอะอย่าไปยึดติดกับปัญหาที่มันมีอยู่กับคุณในตอนนี้มันจะทำให้คุณเครียดมันจะทำให้คุณเป็นซึมเศร้าได้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทางออกมันมีทางแก้ไขเพียงแต่ตัวเราอย่าไปยึดติดกับอะไรมากจนเกินไปอย่าใช้คำว่าเกินไปถ้าใช้คำว่าเกินไปคุณจะหาความสุขไม่ได้นะคะจบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีมีนใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูกับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ